สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องชายน้อยรถเกี่ยวคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไถนากับบ่าวก้องคือเก่านะครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้อง อันนี้ มื้อนี้บ่าวก้องนะครับ เพิ่นก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาบอกพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับการไถดินอ่อนเนาะ ดินอ่อน ดินเหนียว
ดินอ่อนครับ
ดินที่มันมีน้ำเนาะ
แม่นครับ
อันลักษณะดินแบบนี้ก็ถือว่าเป็นดินเหนียวเนาะ เทคนิคการบ่ให้มันเปลืองน้ำมันปานใดเนาะ แล้วก็ไถง่าย
แม่นครับ บ่ดึงรถปานใดครับ
บ่หนักรถปานใด
แม่นครับ
อันนี้เป็นหลายคนก็สิฮู้อยู่เนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาก็เอามาเฮ็ดเป็นคลิปเนาะ บอกสำหรับคนที่บ่ฮู้จักก็แล้วกันเนาะ การใส่ผานเนี่ยครับพี่น้องครับ บ่าวก้องเพิ่นว่า ปกตินี่เฮาไถดินแข็งนะครับ เฮาสิ นี่ครับ เฮาสิมาใส่ฮูแรกนะครับนี่ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาไถดินเหนียวๆแบบนี้นะครับ ดินอ่อนๆแบบนี้นี่ บ่าวก้องเพิ่นว่าให้ใส่ฮูที่สองนะครับ มันจั่งบ่ดึงรถปานใดนะครับ เพิ่นว่าใส่ฮูที่สองนะครับ มันสิแตกต่างจากฮูแรกแบบใดนะครับ ใส่ฮูแรกนะครับ พี่น้อง ไอ้ผานเนี่ยครับ ผานนี่ นี่ ถ้าเกิดเป็นฮูแรกนี่ ผานมันสิมาอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ ความตรงของมันนะครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเฮาใส่ฮูสองนะครับ ที่มันบ่ดึงรถนะครับ เพราะว่าผานตัวนี้นะครับ มันความขวางนะครับ ลักษณะการขวางของมันนี่ก็สิบ่ขวางปานใดนะครับ มันสิแบบ สิว่าจั่งใดล่ะ มันสิเอียงนะครับ มันสิเอียง มันสิเอียงไปกับโตดินนะครับ บ่ให้มันเกาะดินแฮงปานใดนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เบารถนะครับ แล้วก็เวลาไถนี่ก็บ่เป๋นะครับ แล้วก็แถมประหยัดน้ำมันอีกแม่นบ่ บ่าวก้อง
ประหยัด
ลักษณะของอันนี้ผมอาจสิอธิบายได้บ่ดีปานใดนะครับ เอาเป็นว่าใส่ฮูสองก็แล้วกันนะครับ สำหรับดินอ่อนๆนะครับ ดินอ่อนๆ ดินเหนียวๆนะครับ เพื่อให้มันประหยัดน้ำมันขึ้น บัดนี้บ่าวก้องสิไถให้เบิ่งบัดนี้ มันแม่นคือเพิ่นว่าบ่นะครับ เอาเริ่มไถให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ L5018 ครับ บ่าวก้องเพิ่งออกมาใหม่ บ่แม่นเป็นนำมันยางมันเหลือหลายบ่ บ่าวก้อง นี่รถผมก็ใส่ฮูแรกอยู่ เดี๋ยวผมสิไปลองใส่ฮูสองรถผมคือเพิ่นว่า นี่ครับ ลักษณะการไถของรถเพิ่นก็บ่เป๋เด้อครับพี่น้อง คือมันเป็นนำเฮาเปิดไว้แล้วบ่ มันต้องลองรอบสอง บ่าวก้องก็สิเก็บมุมครับ พี่น้องก็ฟังเสียงรถเอานะครับ ว่ามันหนักรถหรือบ่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะการไถทางข้างเขานะครับ เพราะว่าพื้นที่ทางกลางนี่มันโนนนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งท้ายมันนะครับ มันบ่เป๋เพิ่นว่า แล้วก็บ่ดึงรถ มันก็สิแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะครับ คันว่าซั่นเขาก็บ่เฮ็ดมาสองฮูแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาเป็นคนใช้นะครับ เฮาก็บ่ได้ฮู้หมดซุอย่างเนาะครับพี่น้อง ฮู้ก็บอกกันนะครับ บ่ฮู้ก็งมไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าเกิดมันดึงรถนะครับ เสียงรถเฮานี่ เสียงเครื่องนี่มันสิผิดหูอยู่ดอกครับพี่น้อง นี่ครับ มันอาจสิไกลแน่นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องทางบ้านนะครับ ฟังเสียงมันอาจสิบ่ชัดเจนปานใดนะครับ แต่เพิ่นว่ามันดีนะครับ มันดีก็เอามาแนะนำพี่น้องนะครับ ผู้ฮู้แล้วก็ขออภัยนะครับ บ่ได้เอาความโง่มาขายดอกครับ พี่น้องครับ เพียงแต่คนมันยังบ่ฮู้ก็มีนะครับ นี่ครับ รอบสองนะครับ รู้สึกว่ารถบ่าวก้องนี่ตรงดีขนาดครับ บ่เป๋นะครับพี่น้อง ดินเหนียวๆ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวบัดนี้ผมก็สิลองไปเปลี่ยนรถผมเบิ่งดูนะครับ ครับ บัดนี้ก็เลยสิมาลองเปลี่ยนรถผมเบิ่งดูครับพี่น้อง สิให้บ่าวก้องเปลี่ยนให้นะครับ ผมสิเป็นคนถ่าย <laughs> ครับ ผมใส่ฮูแรกนะครับ เดี๋ยวสิให้บ่าวก้องขยับมาใส่ฮูที่สองนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งพุ้นกับฮูแรกคือเก่าเนาะ ฝั่งนี้ฮูที่สอง เอาเปลี่ยนบัดนี้ ครับ บ่าวก้องก็กำลังเปลี่ยน ถอยหลังเข้ามา จะได้ตรงแล้วยัง เปลี่ยนมาใส่ เรียบร้อย เท่านี้บ่เดี๋ยวนี้
ครับ
ห่วย เฮ็ดง่ายแท้บัดนี้ ตึงโซ่เรียบร้อยนะครับ แล้วบ่าวก้องก็สิลองไถเบิ่ง เอาลองเบิ่งบัดนี้ เป็นแนวใดบัดนี้ รถผมก็บ่ค่อยมีลายแล้วครับพี่น้อง รถเก่าล่ะ มันเป็นจังไดล่ะ เบาปานพุ้น ว้าย คันมันเบามันก็ประหยัดน้ำมันล่ะเนาะ รถก็รถเก่าครับพี่น้อง ดอกยางก็หมดละ ได้ส่ำนี้ก็เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปลองไถนาน้ำให้พี่น้องเบิ่งนำครับ สิแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีบ่